สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่แอน Channel ก็สิพาทุกคนมาเบิง ป่าเขาค่ะ ซึ่งน้ำก็บ่มีค่ะฝนบ่ตก ปีนี้จักสิได้กินข้าวหรือบ่ค่ะ นี่ยังงามอยู่เด้อค่ะ แต่ว่า อยู่ ที่อื่นนี่แห้งแล้งกว่านี้ค่ะ มีแต่ป่าหญ้า <laughs> ข้าวบ่ค่อยมีค่ะ นี่ค่ะ ฝนบ่ตกค่ะปีนี้ ถ้าฝนตกสุดปีนี้สิน้ำสิท่วมคันแท่ตัวนี้ค่ะ คันแท่สิ น้ำท่วมประมาณเพียงหัวเข่าแล้วค่ะ แต่ปีนี้มันแห้งค่ะ แล้วก็หญ้าก็ขึ้นหลาย นี่ยังงามอยู่เด้อค่ะ ข้าว ดินเพิ่นมันซุ่มดีตัวนี้ อยู่แถวโคกแถวป่านี่แห้งเบิดแล้วค่ะ ตายเบิดแล้วข้าวค่ะ ปีนี้บ่ได้กินข้าวดอกค่ะ ทั้งโควิดทั้ง แห้งแล้งเฮ็ดจั่งใดเอา บ้านพี่น้องเป็นแบบนี้บ่น้อค่ะ ฝนก็ตกก็ พอลิ่นๆนี่ค่ะตกบ่แห้ง ฝนกำลังมาแต่ว่ามันตกบ่แห้ง ให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ ให้คิดฮอดบ้านเฮาก็ หนีโควิดมาว่าสิมาอยู่บ้านก็ แห้งแล้ง ข้าวน้ำก็จักสิได้กินหรือบ่ หกแห้งมีแต่หญ้า จักป่าหญ้าจักป่าข้าว ข้าวแม่ใหญ่ปีนี้งามอยู่แต่ว่า เสียอย่างเดียวข้าวโอ้ยน้ำมาช้าแฮง เดี๋ยวจักมื้อจะไปถ่ายอยู่ แถวนานะคะแถวนาแม่แอนเองค่ะ ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะข้าวนี่ตายเกลี้ยงเลยค่ะเหลือก็บ่หลายดอกคันฝนมาทันตอนนี้ก็สิ พอได้กินอยู่ค่ะย้านแต่ฝนบ่มาเนาะ โอ้บางทีละค่ะนี่เพิ่นเอาหุ่นเด้อค่ะจังได้เห็นเขาแน่คันว่าเอาหุ่นก็สิเป็นจังซั่นล่ะค่ะเป็นหญ้ามีแต่หญ้าแนมไปมีแต่หญ้าเต็มไปเลย ปูปลาหน้าน้ำก็บ่มีค่ะแห้งแล้งเหลือ อยู่ศรีสะเกษเด้อค่ะนี่อยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อยากให้ พี่น้องได้เบิ่งค่ะว่าบรรยากาศแถวบ้านแม่แอนเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเด้อค่ะเพราะว่า ยากลูกน้อยค่ะ มีลูกค่ะลูกยังเล็กๆอยู่ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะถ้า FC คิดถึงกันนะคะก็อย่าลืมไปเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อค่ะคลิปเก่าที่แม่แอนเฮ็ดไว้ค่ะ ไปให้กำลังใจกันแน่ค่ะ มีโอกาสก็สิได้ รีวิวร้านหรือว่ารีวิว สิ่งต่างๆหรือว่า FC แนะนำอยากให้รีวิวในด้านใดในด้านการทำอาหารอีสานบ่หรือว่า เฮ็ดแบบเป็นครอบครัวถ่ายรีวิวครอบครัวเฮ็ดจังใดก็แนะนำมาได้เด้อค่ะ FC เพราะว่า แอนก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านนอกเฮาก็มีตั้งแต่นี่แหละค่ะ ธรรมชาติเนาะ อยู่กับธรรมชาติ ก็จะได้ถ่ายคลิป ป่าเขานี่ยังนี่แหละคันมีเวลาค่ะ ส่วนมากจะบ่ค่อยมีเวลาเด้อค่ะเพราะว่ามีลูกสองคนเนาะเด็กแฝดนะคะ ก็เลยสิอันนี้แน่ค่ะบ่ค่อยมีเวลาปานใด ก็หวังว่า FC ทุกท่านสิบ่ลืมแม่แอน Channel เนาะค่ะเนาะ จังไดก็เป็นกำลังแรงใจให้แอนเด้อค่ะ มีโอกาสอยากถ่ายคลิปมาให้ FC ได้รับชมได้หลายอย่างค่ะ หาเห็ดหรือว่าอิหยังสิก็บ่มีเวลาไปนำเพิ่นค่ะ ก็ได้ถ่ายได้วิวธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละค่ะมาให้เบิ่ง ว่าเป็นแนวใด อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านค่ะอันนี้เป็นหมู่บ้านนะคะ บ้านแม่แอนก็อยู่ใกล้ๆกับทุ่งนาค่ะติดกับทุ่งนาเนาะมัน มีแต่ป่าแหละค่ะแนมไปมีแต่ป่าฝั่งนู้นก็เป็นหมู่บ้าน แต่ก่อนนี่ก็ ช่วงเดือนนี้ก็สิได้มาใส่หม้องนี่แหละอ้าวค่ะในคันแท่หน้านี่ติในคันแท่ตัวนี้ ใส่หม้อง ใส่หม้องใส่เบ็ดนี่อยู่นี่แหละค่ะ เลี้ยงแม่แอนตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็ได้มาใส่อยู่นี่ค่ะ ก็อยากให้ FC ได้เบิ่งบรรยากาศบ้านนอก ที่สำคัญเนาะค่ะเนาะที่บ้านนอกเฮายังจังไดก็อากาศก็บริสุทธิ์นะคะ สดชื่นดี อยู่กรุงเทพก็โอ้จักโรคจักภัยโควิด ก็ดูแลสุขภาพกันแน่เด้อค่ะ นี่ก็บ้านนอกเฮาก็มีดอก แต่ว่าถ้าแม่นเฮาหลีกเลี่ยงแบบบ่ไปพื้นที่เสี่ยงบ่ไปบ่อนชุมชนบ่ไปที่แออัดอิหยังต่างๆ มันก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอากาศมันดีกว่าอยู่ในกรุงเทพเฮา ถ้ามีโอกาสก็ลบมาพักผ่อนแถวบ้านเฮาได้เด้อค่ะ ดีกว่าอยู่แบบ นั้นเนาะค่ะเนาะ คันสถานการณ์ดีขึ้นจังค่อย กลับไปทำงานทำการนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ นี่เขาเพิ่นนะคะบ่แม่นเขาหน้าแอนเลยเขาหน้าแอนสิบ่งามปานนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเขาเอิ้นโคกค่ะ แถวนั้นเขาเอิ้นหน้าโคก มันสิแห้งตายกว่านี้ค่ะเนี่ย แต่ว่าเพิ่นหว่าน ตัวนี้งามๆค่ะ เพราะว่าคันมีหญ้าน้ำมาแซ่นี่หว่านปุ๋ยนี่สิโอเคเลยค่ะ เขาเพิ่นค่ะ บ่แม่นเขาแอนเด้อ ธรรมศาสตร์บ้านนอกเฮานะคะ ผู้ใดคิดฮอดบ้าน ก็นำภาพสวยๆมาให้เบิ่งนะคะเนาะ เก็บผักค่ะน้องๆก็กำลังเก็บผักอยู่ค่ะ น้องๆกับหลานนะคะ ผักปลูกเอง ก็มีเกิดขึ้นเองก็มีค่ะบ้านนอกเฮา นี่ค่ะผักเกษตรสวัสดีเพิ่นแน่
สวัสดีค่ะ
น้องสาวค่ะ นี่กับหลานชาย
สวัสดีครับ
งามนะ
สวัสดีครับ โอ้ยผักเกษตรงามเลยค่ะปลอดสารพิษค่ะนี่ ปลอดสารพิษ มีหอดบักเขือพวงหรือว่าบักแข้ง
นี่ค่ะยอดนี่
มีทุกอย่างค่ะ
นี่ยอดนี่
ผักตำนินตำลึงก็มีค่ะ โอ้นี่งามแห้งผักเกษตร
ผัก ผักกาดไปแอนผักกาดใหญ่แห้ง
หรือว่าผักกระถิน ครับ ผักกาดใหญ่แห้ง เก็บไปกินกับส้มตำนะคะแซ่บ มีหอด ผักสไลด์อยู่ไสน่ะ อ๋อ
ได้ดูเป็นสวนครัวค่ะ
ผักสไลด์ก็มีค่ะ
ยอดมุกๆเลยอ่อนๆ
นี่ค่ะบะเขือส้มค่ะ ปลูกกินเอง นี่ก็ดีปีค่ะ พริกซีดีปี ปลูกกินเองคือกันค่ะ อยู่บ้าน จ้า สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องแม่แอน Channel นำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ